โอ้พี่น้องหลายคักหลายเนี่ยค่ะ ทายแน่บ่ทายแน่เด้อพี่น้องพุ่น เบิ่งเบิ่ง มาแต่ดอกใหญ่ๆงามๆนะพี่น้อง เป็นเงา มาแล้วค่ะพี่น้องเขามามาพอเห็ดตับเต่าน้ำนะคะ โอ้ดอกกำลัง พอกินเลยพี่น้องเป็นเงาเลยมัน เป็นเงาเลยเป็นเงาเลย แล้วจะเห็นนะสิมันติดกันนะคะ เห็นบ่คะงามๆหมู่บ้านเข้ามามันดอกหน่อยนะคะมันเอาบ่ทันได้ มาสวยแล้วเด้อค่ะพี่น้องวันนี้โอ้แดดคัก แดดส่องจนเหลี่ยมตาพี่น้อง มาสวยโพดมานี่ เบิ่งหมองนี้แล้วล่ะค่ะ พี่น้องเลี้ยวเห็นดอกเห็ดบ่ มันดอกหน่อยแต่ว่ามันบานแล้วนะคะ แต่ก็ต้องเก็บแล้ว ขนาดนี้ต้องเก็บแล้วค่ะ เพิ่นใหญ่ได้ส่ำนี้แล้วค่ะ โตได้แค่นี้ ผลจากมันนี้ก็คือโรยนะคะ มันมีแต่ดอกงามๆแท้เด้อพี่น้อง มึงนี่ดอกเห็ดตับเต่าไก่ไหม อ้วนๆอวบๆมีแต่ดอกกีๆนะคะ
นี่เขาแบบค่ายเดียวถึงเขาออกมา คันช่วงไรที่ไอ้เฮ็ดไลฟ์ตัวนี้มันมาอยู่โดนหรอกลูก
โอ้โหมีแต่ดอก ใหญ่ๆยาวๆ
แล้วเห็นถุงเห็ดแม่ไหมล่ะน้องร้องไม่วางไว้ข้างบน
แม่ก็ได้หลายๆเลยค่ะแม่กับน้องหมูน้อย channel ก็ได้หลาย